ท่านมนพรครับ
อันนี้ อาชีวะด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องได้คุยกันต่อนะครับ ว่าบุคลากรตรงนี้ยังขาดอยู่มาก
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพร เจริญศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม พรรคเพื่อไทย
ว่า
วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธานจำนวนสามเรื่องค่ะ เรื่องแรกดิฉันได้รับคำร้องจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ทั้ง เก้าสิบเจ็ด ตำบลในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะว่า
เพราะฉะนั้น
ก่อนจะสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้อบต.แต่ละแห่งได้สำรวจเรื่องของตำแหน่ง และก็คุณวุฒิของผดด.หรือว่าผู้ดูแลศูนย์เด็กเล็กประจำองค์การบริหารส่วนตำบล
รับรองว่า
ขณะนี้อบต.แต่ละแห่งได้ทำการสำรวจของคุณวุฒิของผลด.แล้ว อยากจะทราบว่าทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นมีนโยบายอย่างไรว่าจะปรับวุฒิของผดด.หรือจะมีนโยบายที่จะต้องให้ ปรับเป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือเป็นลูกจ้างตามภารกิจ เพราะขณะนี้ได้มีการสำรวจแล้วว่าผลด.ส่วนมากที่จบเอกปฐมวัยได้มีการเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการสู่ตำแหน่งใหม่ดังกล่าว จึงขอฝากท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดแจ้งให้องค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละแห่งได้รับทราบเพื่อเป็นการเตรียมตัวชั่วในระยะเวลาที่จะถึงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องที่สองฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทางหลวงชนบทนะคะ ท่านเสกสิทธิ์จังหวัดนครพนมที่เมื่อวานที่ดิฉันได้หารือต่อท่านประธาน ท่านก็ได้เอาหินคุกลงไปลงที่บ้านนาซอตำบลโพนจาน แต่ขณะนี้ยังได้มีเรื่องร้องเรียนของถนน สายนพสองศูนย์หนึ่งเก้าบ้านอ่างคำนาผักปอดค่ะว่าถนนชำรุดก็ขอให้ท่านหัวหน้าเสกสิทธิ์ทางหลวงชนบทได้ลงไปแก้ไขซ่อมแซมให้พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ หนังสือพิมพ์
ซึ่งผมว่า
ของสื่อมวลชนบางสื่อได้พาดหัวข่าวเรื่องของท่านประธานขุนค้อน
ในการ
ในเรื่องของโครงการดูงานรัฐสภาสื่อและวิชาการสภาผู้แทนราษฎรทำให้ดิฉันรู้สึกไม่สบายใจค่ะว่า
จ้าง
การใช้เงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของข้าราชการในรัฐสภาและสื่อมวลชน เมื่อเช้านี้ดิฉันได้เดินไปถามข้าราชการหลายท่านว่าจากการพาดหัวข่าวรู้สึกอย่างไร ไม่มีข้าราชการท่านไหนรู้สึกจะไม่สบายใจ และสื่อมวลชนรัฐสภาก็บอกว่าไม่มีความเห็น เพราะการที่ศึกษาดูงานของท่านประธานสภาเป็นการศึกษาดูงานในสมัยที่ประชุมสามัญซึ่งในระเบียบไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ไม่มีการผิดแล้วก็ไม่ผิดระเบียบด้วยค่ะ
เราอยากทำ
ซึ่งการศึกษาดูงานดังกล่าว ดิฉันมองว่าเป็นการศึกษาดูงานของรัฐสภาอังกฤษ ซึ่งเป็นต้นแบบของระบอบประชาธิปไตย ดิฉันในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ ฉันก็อยากจะปกป้องเกียรติภูมิของรัฐสภาแห่งนี้ เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกและพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านว่า ประธานสภาใช้เงิน ซึ่งเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชนไม่คุ้มค่า และดิฉันมองว่าพวกเราเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องต้องออกมาปกป้องเกียรติภูมิของสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างผมเนี่ย